ฝนตกหน้าหนาวครับ ท่านดูนะฮะ เอ่อ คิดว่าพายุเข้าครับ แล้วก็มีลมด้วย ครับผมถ่ายทำตรงแปลงข้าวหอมมะลินะครับ ครับวันนี้ท่านจะได้เห็นว่า รวงข้าวก็กระจายเต็มท้องทุ่งนาแล้วฮะ เต็มแปลงแล้วก็ ก็กำลังพัฒนาไปกำลังเต็มนะฮะ เมล็ดข้าวกำลังเต็ม ในวันนี้ถ้าไม่ถ่ายไว้ก็จะเสียดายนะครับ บรรยากาศอย่างนี้หายากเพราะว่าหน้าแล้งและมีฝนนะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่หนักนะครับ เพราะว่ามันครึ้มมาได้สองสามวันแล้ว เนี่ยผมก็เลย เป็นของฝันของฝากนะครับ ให้ เอฟ ซี ของผมครับท่านดูรวงข้าวครับ เร็วมากครับ เร็วจริงๆ ใช้เวลาไม่กี่วันก็ เอ่อ เมล็ดข้าวกำลังจะเต็มนะฮะ แล้วอีกสักระยะหนึ่งผมว่าวันนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา ประมาณกลางๆเดือนของพฤศจิกาเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ และทุ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นทุ่งรวงทอง นี่ฮะ ท่านดู ท่านจะได้ยินเสียงเม็ดฝน อ่า ผมก็เลยถือโอกาสนำบรรยากาศมาเป็นของฝันของฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับ ที่อยู่ภายในประเทศและต่างประเทศ เนี่ยวันนี้ก็จะถ่ายใกล้ๆนิดนึงนะครับผม